เข้าใจไหมครับเข้าใจ ช่วยผมเข้าแก๊งด้วย ช่วยผมเข้าแก๊งด้วยครับ ช่วยหน่อยครับ ต้อง ต้องพิมพ์ชื่อ ชื่อเดียวผมพิมพ์ชื่อผมก่อน ว่าไอ้เหี้ย มีแดงกินส้มมีน้ำส้มมันกินน้ำแดง ถึงห้าสิบคนเข้าแก๊งเสื้อดำนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายนี้ก่อน ถ่ายแป๊บนึง ให้เต้นอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี